ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่านอกจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว องค์การสหประชาชาติยังได้กำหนดให้เป็นวันดินโลก เพื่อให้ทั่วโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของทรัพยากรดิน
พร้อมทั้งประกาศพระเกียรติคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ได้ทรงมุ่งมั่น ศึกษา พัฒนา การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดิน เพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนชาวไทย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ งานวันดินโลกกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ ธันวาคม ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
ภายใต้หัวข้อ Soil and Water A Source of Life ดินดี น้ำสมบูรณ์ เกื้อกูลชีวิต
อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรดิน
ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ